ไป ว่าเราอัดอั้นตันใจอะไรยังไง
สัมภาษณ์รอบที่สองนะอันนี้
เออ
ค่ะ
ขอพูดอีกรอบหนึ่งได้นะคะ
ได้ค่ะได้ ก็จริงๆแล้ว อยากจะพูดบ้าง เพราะว่าหลายเดือนแล้วที่ที่
ไม่ได้พูด
ใช่หลายเดือนแล้วแล้วก็เจอมาหนักมากอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอยากพูดบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ามิวกี้ก็ได้บอกกับทางพี่แดนนี่แล้วว่าแบบให้ออกมาพูดอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเขาขอไม่พูดอะไร พอฝั่งนู้นไม่พูดอะไร มันก็กลายเป็นว่าโซเชียลก็ตีกลับมาที่มิวกี้ว่าผู้ชายนิ่งมาก แมนมาก แต่ผู้หญิงดิ้นอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆมันมันไม่ได้ดิ้น มันคือความจริงที่เราควรจะปกป้องตัวเองบ้าง เพราะว่าตั้งแต่คุณแดนนี่ repost รูปอันนั้นนะคะที่มิวกี้เอ่ออยู่กับคุณเคที่ภูเก็ตอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอคุณแดนนี่ repost ปุ๊บ ภาพนั้นมันก็เลยทำให้เกิดเรื่องราวใหญ่โตเกิดขึ้น แล้วก็เอฟเฟกต์มันก็คือเกิดขึ้นกับมิวกี้มากมาย
ค่ะ
ใช่ค่ะ มันก็เริ่มจากตรงนั้น
ซึ่งจริง ๆเหมือนตอนที่เขา repost เนี่ย มัน มันอะไรบางอย่างไหม อะไร ทำไมต้องมา repost ในภาพนั้น อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ลงหลายรูปก่อนหน้านี้ ทำไมไม่ repost อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เขาก็อาจจะ hurt หรือว่ายังไงมิวกี้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่ารูปนั้นมันเกิดหลังจากที่เราตัดสินใจแยกกันแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่ มันก็เลยมันกลายเป็นเรื่องใหญ่มากมันสำหรับมิวกี้นะคะ เรื่องใหญ่มากๆ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะหนักมากขนาดนี้อะไรเงี้ย
ซึ่งพอมันเป็นประเด็นเกิดขึ้น เราอะได้มีการแบบ direct ส่วนตัวไปหาเขาไหมว่า ทำไมต้องอย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีค่ะ ผู้จัดการเป็นคนบอกว่าให้ลบ
ค่ะ
ลบดีกว่า เพราะว่ามันจะเป็นผลไม่ดีของทั้งคู่อะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เขาก็ลบแต่ว่าแน่นอนโซเชียลไวอยู่แล้วไม่ทัน
ค่ะ
ก็กลายเป็นว่ามิวกี้ไปรยา hurt ทำร้ายสามีทำร้ายจิตใจสามี
อืม
เราก็โดนคอมเมนต์ด่าว่าโชคดีของคุณแดนนี่แล้วที่เลิกกับผู้หญิงคนนี้ไปอะไรเงี้ยแบบโหหนักมากหนัก
อา วันนี้อยากจะบอกอะไรแหละกับหลายคนที่เขายังไม่ได้เข้าใจเราไหม หรือว่าแบบเขามองภาพ ภาพเราเป็นอีกแบบหนึ่งในสิ่งที่เขาไม่ได้ตั้ง ไม่ได้เข้าใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่อยากบอกมากที่สุดก็คือมิวกี้มีคนคุยใหม่หลังจากที่เราตัดสินใจแยกกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ได้มีระหว่างที่คบกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คืออยากให้ทุกคนเข้าใจในเรื่องนี้มากกว่า
ใช่ แล้วก็อยากจะบอกว่าคุณแดนนี่ก็มีคนคุยแล้วเหมือนกัน แต่ว่าแค่เขาไม่ได้เปิดแบบที่มิวกี้เปิดเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
ที่มิวกี้ตัดสินใจที่จะเปิดเพราะว่ามิวกี้คิดว่าก็ไม่รู้จะปิดทำไมเนาะเราก็อายุสามสิบสี่แล้ว คุณแม่ลูกหนึ่งอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เคลียร์ไปแฟร์ๆไปสบายใจไปไหนก็สบายใจไม่ต้องมีใครมาแอบถ่าย แล้วก็เอารูปไปลง แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยค่ะ
มันเป็นอย่างงี้ไหมว่าใครเปิดก่อนคนนั้นบินกว่า อะไรงี้ไหม?
หนูกลับมองว่าตอนแรกอะหนูคิดว่าการที่เราเปิดเผยและจริงใจจะเป็นผลดีแต่เปล่าเลย
ค่ะ
เป็นผลลบสุด
เราเจอ feedback กระแสลบมาเยอะเหมือนกัน
ๆสุดๆใช่ค่ะแต่ก็ยังเลือกที่จะเป็นคนจริงใจต่อไปนะคะ
ค่ะ อา
ทุกวันนี้ก็ยังก็ยังก็ยังเปิดเผยอยู่ไม่ได้ปิดบังอะไร
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งคนใหม่ที่เรา ที่อยู่ในรูปอะค่ะ เขาให้กำลังใจยังไงบ้างคะ เพราะว่าเหมือนกระแสก็ค่อนข้างแรงอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย
แรงมากคือหนูจะบอกว่าตอนที่เขาพี่ตอนที่คุณแดนนี่ repost รูปอะนะคะ
ค่ะ ๆ ๆ
ตอนนั้นเนี่ยมันเพิ่งเป็นการคุยเหมือนมันเริ่มแบบนี้ค่ะคือเราเจอกันที่งานงานหนึ่งแล้วตอนนั้นเราก็
ค่ะ
hurt แล้ว
ซึ่งมันมันเป็นรูปเก่าใช่ไหม รูปเคยถ่ายอยู่แล้ว
ไม่เก่าค่ะ
ค่ะ
รูปไม่เก่าก็คือเราเราเจอกันที่งานงานหนึ่งแล้วเราก็ hurt
ค่ะ
ก็มีการพูดคุยกันว่าอ๋อเรามีปัญหานะเราเพิ่งแยกกับสามีเรานะนั่นนี่นู่นเดี๋ยววันอย่างนี้ก็เหมือนการเป็นเพื่อนคุยกันมาเรื่อยๆเป็นเพื่อนกันไม่มีสถานะอะไรเลยว่าเธอเป็นแฟนใหม่ฉันนะ
ค่ะ ค่ะ อา ๆ
เธอเป็นคนใหม่นะคือเราก็ยังไม่ได้พร้อมขนาดนั้นเพราะเราเพิ่งเลิกกับสามีเรามา
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนเราไปเที่ยวภูเก็ตถิ่นเขาเขาก็ถ่ายรูปลงแชะคู่กันเหมือนเหมือนเพื่อน
ค่ะ
ลง ลง story เราเราก็ repost
ค่ะ อา ๆ ๆ ๆ
ใช่แต่พอพี่แดนนี่
Repost กลับ
repost กลับแล้วเขียนแคปชั่นแบบนั้นมันเลยกลายเป็นประเด็นใหญ่มากใหญ่ที่สุดในชีวิต
กลับเป็นประเด็น ค่ะ แต่ตอนนี้ได้เคลียร์ลงตัวแล้ว หรือว่า หรือว่ายังแบบให้มันคาราคาซังอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ยังคาราคาซังอยู่เพราะว่าเราถูก สังคมโทษเราตลอดเวลาว่าเราทำร้ายคุณแดนนี่
ค่ะ เออ
ผู้ชายดีมากประเสริฐแบบนี้จะหาได้จากที่ไหน
อาใช่ ๆ ๆ
ผู้หญิงคนนี้ขอบคุณแดนนี่โชคดีมากเลยที่เลิกกับผู้หญิงคนนี้ไปเราแบบ แล้วมันหนักแล้วมันมีหยาบคายมันมี โหหลายอย่างมาก
จริง ๆ Social มันแรงมาก มันมีบางคอมเมนต์ที่มันรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ควรจะพิมพ์ผ่าน Social เราแบบอยากจะตีกลับพวกคนพวกนี้ไหม เงี้ย
ตอนนี้เราทำเรื่องกับทนายเรียบร้อยแล้วค่ะฟ้องค่ะฟ้องฟ้อง
ฟ้องฟ้อง
มีหลายเคสอยู่
คือแบบว่าเป็นเอกสารรอเลย
ใช่ค่ะใช่
อยากจะบอกอะไรหน่อยไหม ให้คนที่เขาเข้าใจเราหน่อยในบางสิ่งบางอย่าง แค่ อยากแค่เห็นรูปแล้วก็ตัดสินใจเลย อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วอะค่ะคือเราจะบอกว่า เรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ต้องพูดก็ได้แบบที่พี่แดนนี่บอกได้นะถ้าเราไม่ได้อยู่ตรงนี้
ค่ะ
เราอยู่ในโลกออนไลน์และโลกโซเชียลแน่นอนทุกคนอยากรู้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างตอนนี้เป็นยังไงบ้างสถานการณ์อัปเดตชีวิตต่างๆนานาพอ
อา
ทางฝั่งคุณแดนนี่ไม่พูดแล้วฝั่งมิวกี้พูดมันก็เลยกลายเป็นว่า เรา พูดอยู่ฝ่ายเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนมองว่าเราผิด สี่ห้าเดือนที่ผ่านมากับน้ำหนักสิบกิโล
ผอมลง
ก็น่าจะเป็นคำตอบโอ้โหหนูไม่คิดว่าจะผอมได้ขนาดนี้เหมือนกัน
ตอนนี้หาย hurt หรือยัง
ใช่
หาย hurt หรือยัง กำลังใจดีขึ้นไหม อะไรอย่างเงี้ย
หนูยังเสียใจมากกว่าเพราะว่าโพสต์ล่าสุดที่พี่แดนนี่โพสต์อะค่ะอันนั้นหนูเป็นคนขอเขาว่าให้ช่วยทำอะไรหน่อยได้ไหมเพราะว่า ตอนนี้หนูไม่ไหวแล้วก็ก็คุยกับเขานะคะก็เราก็เราก็ร้องไห้แล้วร้องไห้หนักมากเราก็บอกว่าแบบช่วยทำอะไรให้เราหน่อยได้ไหมอย่างน้อยแบบปกป้องเราหน่อยได้ไหมให้ให้คนได้รู้ว่าเราไม่ได้ผิดนะโอเคต้องอธิบายแบบนี้นะคะว่าคุณแดนนี่เขามีผู้หญิง
ค่ะค่ะ
อื่นตอนนี้เขาก็ไม่ได้ผิด
อา
เพราะสถานะเราตอนนี้เราคือแยกกันแล้วเขาก็ไม่ได้ผิดแต่แค่เขาไม่ได้บอก
ค่ะ อา อา ๆ
แต่เรามัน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 แมนเกินไปอ่ะที่จะพูดอ่ะ
แล้วอย่างที่เราอย่างที่เราบอกเขาอะ เขาได้ทำในสิ่งที่เราบอกไหมว่า เฮ้ยบอก
โพสอะไรยังไงบ้างช่วย
ช่วยโพสต์ protect เราหน่อย อะไรอย่างเงี้ย
บอกก่อนหน้านี้ค่ะแต่ว่าไม่มีจน
ก็ยังไม่ได้ทำ
จนมามีที่เขาไลฟ์แล้วก็มีคนมีข่าวพูดว่าคุณแดนนี่โต้กลับ
ค่ะ ใช่ ๆล่าสุด อา ๆๆ
บิวกี้ก็โทรหาเขาเลยว่าแบบขอร้องแบบช่วยเราหน่อยเพราะว่าที่ผ่านมาเราเราหนักมากแล้วอ่ะเราหนูหนักมากหนูหนูคิดว่าแบบไม่อยากอยู่แล้วอะไรเงี้ยมัน
ค่ะ อาๆ จริง ๆ พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราไม่ open แบบคนใหม่ไปเลย ให้รู้สึกว่า ให้ใครมาแทนที่เรา แล้วก็ลืมไปเลยกับเรื่องที่ผ่านมาไหมเนี่ย
หนูคิดว่ามันต้องใช้เวลา
ค่ะ
สักสักพักหนึ่งอะนะคะแล้วก็หนูเป็นคนคุยกับใครก็ก็ก็คุยคนเดียว
พอวันหนึ่งเราพร้อมเราจะเปิดตัวแบบ
grand opening อยู่แล้ว
เออ เออ
เนาะเรา
เพราะเราเป็นคนเปิดเผยไง
ใช่
หนูเปิดเผยมากๆอะหนูไม่คิดว่าเพื่อนก็เตือนนะคะว่าแบบมึงอย่าแมนเกินไปมึงต้องแอบแอบหน่อยหนูก็บอกว่ามันไม่ได้ว่ะมันมันไม่ใช่หนึ่งมันไม่ใช่ตัวเราด้วยนะแล้วสองคือยิ่งแอบยิ่งคนยิ่งอยากขุดก็ไม่ต้องแอบ
ใช่ แต่คนนี้ คนนี้เขาทำให้เราสบายใจขึ้นไหม?
ใช่ค่ะเขาก็ให้ให้คำปรึกษาเหมือนเป็นเพื่อนแล้วก็ไม่ได้ยุแยงตะแคงรั่วให้เราโมโหมากกว่าเดิมก็ก็ก็เป็นที่ปรึกษาที่ดี
แต่สถาสถานะก็ยังแบบเพื่อนอยู่ ยังใช้คำว่าเพื่อนก่อน
ถ้าใช้ถ้าใช้คำว่าเพื่อนก็แอบอีกแล้ว
เออ
<chuckles>
ก็คบคุยกัน
เออก็คุยกันเออคุยกัน
คุยกันคุยกันอนาคตไม่รู้ว่าเป็นยัง
ศึกษา
เออ
ไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ศึกษากันอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเรามีการจัดการความรู้สึกจากอ่าคอมเมนต์ลบๆอะไรยังไงเพราะผ่านมาระยะหนึ่งแล้วเราอาจจะอ่าเลือกที่จะไม่อ่านไหมหรือยังไง
ก็พยายามเลือกที่จะไม่อ่านนะคะแต่ว่าทุกครั้งที่เราเจอแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเข้ามาแล้วให้กำลังใจเราหนูนี่ขนาดหนูเสพน้อยมากนะหนูเลยแล้วก็เพื่อนๆคนรอบข้างก็คือให้กำลังใจตลอดจนเรารู้สึกว่าอ๋อแสดงว่าเราโดนหนักมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หนักมาก
ขออนุญาตถาม ก่อนหน้านี้คือเหมือนเราก็เป็นภาวะโรคซึมเศร้า พอเจอเรื่องนี้มันยิ่งหนักกว่าเดิมใช่ไหม?
หนูดาวมากถึงขั้นแบบไม่อยากอยู่แล้วถึงสองถึงสามครั้งแล้วก็คิดถึงลูกแล้วก็คุณแม่นะคะแล้วก็ลูกน้องก็เลยทำให้แบบลุกขึ้นมามิวกี้สู้นะสู้ต่อเราถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมาคนนึงคนอื่นลำบากหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ตอนนี้กำลังใจดีขึ้นมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้แล้วคะ?
หนูอยากเคลียร์มากๆ อยากให้มันจบ อยากให้มันจบ จบแบบสวยงาม จบแบบสวยงามที่สุด
คือแค่เหมือนแค่รอให้เขาโพสต์ protect เราปกป้องเราแค่นั้นทุกอย่างจบ
ถ้าเขาทำตั้งแต่แรก
อา
หนูว่าเรื่องมันไม่หนักขนาดนี้ แล้วเรา หนูยังมีความหวังนะ
ค่ะ
หนูง้อเขานะ
อา
หนูง้อเขานะ แบบเจอกันหน่อยไหม กินข้าวกันไหม เอ่อ พยายามคุยกันไหม เออ เธอคิดว่าเราจะสามารถกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกได้ไหม เขาก็บอกว่าเขาไม่พร้อมบ้าง หรือว่า หนู หนูไม่ได้ หนูต้องขออธิบายตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าไม่ได้เป็นการใส่ไฟกันนะ
ค่ะ
หนูพูดความจริงที่หนูอยากพูดทั้งหมดใน
อา
ในใจหนูที่มันแบบ ที่มันอยู่ในใจอ่ะ
ค่ะ
ก็คือหนูพยายามบอกแล้วว่า เออ เราจะมีทางกลับมาไหม เขาก็จะมีเหตุผลมากมาย จนวันที่เรารู้ว่า อ๋อ เหตุผลที่ไม่กลับคือ
อา
มีผู้หญิงคนอื่นแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เรายังรักเขาอยู่ไหม
อะไรนะคะ
เรายังรักเขาอยู่ไหม
รักค่ะ รัก รัก เพราะว่าก็หลายปีเนาะ หลายปีเราก็ยังรักเขาอยู่นะคะ ยังรักเขาอยู่ แต่ก็ แต่ตอนนี้
ใจแข็งขึ้นไหม
โอ้โห
หรือว่ายังยัง
วันนี้
ยัง ยังอยากง้ออยู่?
ไม่แล้ว เพราะว่าเห็นแล้ว เหมือนเห็นกับตาแล้ว เพราะว่าถ้าเขาพูดตรงๆ เหมือนที่หนูพูดว่า เออ ตอนนี้พี่มีคนอื่นแล้วนะ
อา
หนูก็จะได้ทำใจตั้งแต่แรก
คือเขาก็ไม่ได้บอกตั้งแต่แรกเหรอ?
เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ผิด ไม่พูด เขาบอกว่าเขาไม่มี ไม่มีใคร ไม่คิดจะมีใครแล้ว ไม่มีใครเลย แต่ก็เคยมีหลุดออกมาครั้งหนึ่งว่า ก็มีคนคุย หนูก็ถามว่าเยอะไหม เขาก็บอกว่าแบบหลายคนอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้จริงจังอะไร แต่พอถามอีกครั้งหนึ่งก็บอกว่าไม่มี แต่พอวันที่มันเห็นคาตา แล้วก็แบบเหมือนวันนี้เราก็เพิ่งได้รู้ข่าวใหม่มาอีกว่ามันไม่ได้เพิ่งมีตอนนี้ ไอ้ ไอ้ภาพที่โพสต์อะเพิ่งเห็นแต่มันมีก่อนหน้านี้นานแล้ว
อ๋อ
ซึ่งก็น่าจะพอๆกับเวลาที่เขารีโพสต์รูปเรา
อ๋อ
ที่มีคนเห็นแล้วก็เป็นคลิปมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ มันก็เลยทำให้เราแบบ
แปลว่าตอน
move on ให้เราตัดใจที่จะไม่กลับไปง้อเขาแล้วเดินหน้าแล้ว
ตอนนี้เดินหน้าไม่สนใจแล้ว
เดินหน้าแบบเจ็บปวด เหมือนมันมันเหมือนอะไรทิ่มแต่ก็ก็ต้องเดิน
ก็ก็อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้โพสต์
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าหนูไม่ทำอ่ะเขาก็ไม่ทำแล้วแล้วมันก็จะเป็นตาบาปหนูไปตลอดชีวิต
อืม
กาเนสวันหนึ่งเปิดอ่านมาเขาบอกเขาเออเขาบอกหนูว่าอย่าพูดอะไรเลยคิดถึงลูกแต่ตอนเนี้ยลูกจะเศร้ากว่าถ้าคนเปิดข่าวมาแล้วแม่โอ้โห
อา ๆ ๆ
แม่แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ก็หนัก
แล้วในส่วนของลูกอะคะอุ้ยนี่คืออะไร
ก็ก็หนัก ฉีดยาเข้าโรงพยาบาลตลอดเลยเพราะว่าแบบ
ทำมากเลยนะ
ก็ แย่มาก แย่มากแย่มาก
อย่างลูกเราเห็นข่าวไหมคะ หรือว่าพยายามปิดไม่ให้เขาเห็น?
หนูไม่ปิดก็ก็มีคุยกับน้องกับน้องกาเนสนะคะ ก็บอกเขาว่ากาเนสกาเนสเป็นอะไรไหมถ้าเกิดว่าหม่ามีกับ
ค่ะ
daddy ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าน้องกาเนสเขาอยู่กับคุณยายอยู่แล้วอะค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่กับคุณยายอยู่แล้วเพราะมิวกี้ก็คือ
ค่ะ
working woman คุณแดนนี่เขาก็ออกทำงานอยู่แล้ว ตั้งแต่ตอนที่อยู่ด้วยกันนะคะ น้องกาเนสอยู่กับคุณยายอยู่แล้ว
อา
ก็เมื่อกี้อย่างที่ให้สัมภาษณ์ไปตอนแรกว่าถ้าให้เลือกให้ให้ถามเขาตรงเนี้ย เชื่อว่าเขาก็จะตอบว่าเขาเลือกคุณยาย เพราะว่าเขาอยู่กับคุณยายตั้งแต่เขาเกิด
อา
ไม่เคยห่างกันเลยอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ ก็ถามเขาว่าเขาโอเคไหมถ้าเกิดว่า daddy กับ mommy อยู่คนละบ้าน เขาก็บอกไม่เป็นไรอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกไม่เป็นไร ก็ค่อยๆบอกไม่ยังไม่ได้บอกทั้งหมด แต่แต่เชื่อว่ากาเนจะเข้าใจแล้วแล้วแล้วมิวกี้เชื่อว่าลูกจะ
เข้าใจ
happy มากกว่าที่เขาเห็นพ่อกับแม่ ไม่ต้อง fight กัน
อา
ต่อหน้าเขา
ค่ะ
แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างนี้ถึงมันมีการเริ่มคุยกันเรื่องอ่าการส่งเสียเลี้ยงดูบุตรหรืออะไรอย่างนี้ขั้นตอนต่อๆไปหรือยัง
มีคุยกันบ้างค่ะ มีคุยกันบ้างในเรื่องของบ้านนะคะ แล้วก็เรื่องของลูกก็ยังยังไม่ได้ชัดเจน เพราะว่า หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมคุยกันก็ห้านาทีสิบนาทีก็
เหมือนเคลียร์ไม่จบใช่ไหม?
เออเหมือนคุยกัน
ไม่จบ
คาราคาซังใช่ไหม?
แป๊บๆประเด็นแบบมีปัญหาแล้วก็ต่างคนต่างเงียบเหรอหรือว่าเขาไม่คุยกับเรา
ไม่จบเลย เขาก็บอกว่าทุกครั้งที่คุยกันเขาก็จะลงท้ายด้วยว่า ก็คุณมีคนอื่นแล้ว แล้วเราก็เอ้า ตอนนั้นตอนนั้นน่ะเราไม่ได้เถียง
อา ๆ ๆ ๆ
เพราะเรานึกว่าเขาไม่มี
เออ ๆ ๆ
จริง ๆ หนูไม่ได้เถียง หนูหนูยอมรับนะ แล้วก็ก่อนที่หนูจะโพสต์ หนูบอกเขาแล้วด้วยว่า ตอนนี้เรามีคนคุยแล้วนะ เรามีคนคุยแล้ว หนูก็พูดกับเขาตรงๆว่าเราอยู่ยังอยู่คนเดียวไม่ได้เรา คือหมายความว่าเราไม่ใช่เอาคนใหม่เข้ามาเพื่อมามามาทดแทนคนเก่านะคะ คือคนใหม่ที่เราคุยเนี่ย คุยกันมาเหมือนเพื่อน แล้วก็เหมือนแบบเข้าใจกันปลอบใจกันฮิวเราฮิวเขาเขาฮิวเราช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็บอกเขาว่าเออตอนนี้เรามีคนคุยใหม่แล้วนะ แล้วเราก็ยอมรับตามตรงว่าเราอยู่คนเดียวไม่ได้นะ มันฟุ้งซ่านอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า ถ้ามีก็โพสเลย โพสเลยให้โพสอะไรเงี้ยค่ะ ก็
แปลว่าเหมือนตอนนี้
พอโพสต์ไปก็งานเข้าเลย
อย่าแมนเกินนะคะ เราเป็นหญิงเราต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัว เราต้องอย่าแมนเกินไป
ก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่รอเขามาเคลียร์
โอ้โห เยอะมาก อยากให้อยากให้เคลียร์แต่ว่า
คือเราอยากจบ
ก็ไม่ก็ไม่ต้องปกป้องมิวกี้แล้วก็ได้
อา ๆ
วันนี้มิวกี้ได้พูดมิวกี้ดีใจมาก เพราะว่า
ได้ระบาย
ได้ระบายได้ได้บอกความจริงแล้วว่าความจริงมันคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นการแบบมาทำร้ายกันทำไม มันไม่ใช่ทำร้าย เราอยากปกป้องตัวเราเองบ้าง เพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องอะค่ะ ก็ประมาณสี่ห้าเดือนเนาะ มันหนักมากสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่
ค่ะ อา
ต้องไปทั้งแม่ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เลี้ยงลูก ลูกน้องอีก งานอีก มัน มัน เนาะมันไม่ได้พูดเพื่อให้ใครเห็นใจนะแต่ว่ามันมันหนักมากจริงๆอะค่ะกับสิ่งที่ที่ที่เจอที่ผ่านมาอะไรเงี้ยแค่อยากจะบอกทุกคนว่า เข้าใจใหม่
เหตุการณ์ครั้งเนี้ยค่ะ ในการเลิกกันมันกระทบกับงานบ้างไหมทั้งการเลิกกันแล้วกันการไม่เข้าใจกันผ่านโซเชียลโดนโจมตีอะไร
หนูมีผลกระทบกับงานตั้งแต่คุณแดนนี่โพสต์ที่บอกว่า repost ภาพนั้นแล้วบอกว่า hurt มากเสียใจมากอะไรเงี้ยค่ะหนูก็มีผลกระทบกับงานอย่างทันทีทันทีทันใดในในณเวลานั้นนะคะก็อยู่ก็เป็นอยู่ประมาณเดือนสองเดือนเนาะแล้วก็ก็ต้องขอบคุณแบบสปอนเซอร์แล้วก็ลูกค้าหลายๆท่านที่ยังเชื่อมั่นในตัวเราว่า ว่าเรา ยังเชื่อมั่นในตัวเราอะไรเงี้ยค่ะมัน
แต่ตอนนี้กำลังใจคือเริ่มกลับมารับงานได้แล้ว มีพลังเข้มแข็งอะไรแล้ว
หนูยังรับงานเหมือนเดิมหนูยังทำงานเหมือนเดิมปกติทุกอย่างนะคะแล้วก็ คือแม้บางครั้งมันไม่ไหวเลยอะแต่ มันต้องสู้อะลูกเราอีกเนาะแม่เราอีกพ่อเราอีกคุณพ่อก็ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลป่วยนะคะแล้วก็ลูกน้องอีก หลายสิบชีวิตก็ ต้องลุกขึ้นมาก็มีล่าสุดอะค่ะที่เพิ่งคุยกับทีมว่าแบบ ขอโทษนะว่าที่ผ่านมาเราแบบเราอาจจะโคลงไปหน่อยเพราะว่าเราหนักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็พยายาม push up ตัวเองขึ้นมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนรอบข้างก็เข้าใจและให้กำลังใจเรากันหมดใช่ไหมคะ
มากๆเลยค่ะคุณแม่ น้องกเนชนะคะผู้จัดการเลขา น้องๆในทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเขารู้ว่าคือเขาเขาใกล้ชิดเราที่สุดเขาจะรู้ว่าเราโดนอะไรบ้างเราผ่านอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ จับมือกันในวันที่คือเราเราได้รู้นะวันนี้ว่าวันที่เรา ดิ่งดาวที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเรามีใครที่อยู่กับเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
โอเค
ค่ะขอบคุณนะคะ
แป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวขอขั้นเกิดนะ